ไปดูครับว่าเขาทำอะไรกันนอกบ้านครับผม รู้สึกว่าจะมีหลายๆคนครับอยู่ข้างนอกครับผม เดี๋ยวลองแอบส่องนิดนึงครับผม เห็นแล้วครับแวบๆ เจอแล้วครับ มีสามคนสี่คนครับผม ทำอะไรกันเนาะ
นี่มามาอีกดิ
อุ้ย
เนี่ย มีถ้วยอยู่
มีลาบ มีอะไร แมงภู่ด้วย
อันนี้ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำรวมมิตรอันนี้ยำ
น้องทีมนั่งลงลูก
แล้วก็ปลาเผา
ไหนล่ะเอาผักออกมา อ้าว เต็มที่เลย
ใครเลี้ยงเนี่ย
ใครเลี้ยง
นะใครเลี้ยง
พี่โรดเลยเลี้ยง
โอ้
ป๋าโรดเลี้ยงจ้าวันนี้
เจ้าของช่องตัวเลี้ยง ถ้าเจ้าของช่องมันยังจะเอาตังค์ไหนกิน
ป๋า ป๋าเลี้ยงจ้า
พันซับฉลองเนาะ
ครับผม วันนี้ก็อาหารหลายอย่างหลายแนวครับผม มีทั้งลาบหอยแมงภู่แล้วก็ต้มยำ ปลาเผา
บอกเขามากินด้วยกันบอกเขามากินด้วยกัน
แล้วก็ ยำครับผม
ต้มยำก็มี
มาครับผม มากินน้ำกันครับ อาหารหลายอย่างเลยครับผม วันนี้
ซีอิ๊วไม่ใส่ถั่วใช่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่
เดี๋ยวหนูจะใส่น้ำจิ้มหวาน
เออใส่ไปเลย
เอาเอาถ้วยเอาช้อนให้ลุงด้วย อ้าวมีเด้อ ซื้อมาตั้งห้าห่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาฉลองครับผม ฉลองหนึ่งพันซับครับผม วันนี้ ครบตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วครับผม วันนี้ก็เลยมาเฉลิมฉลอง ก็อาหารหลายอย่างครับผม ฉลองหนึ่งพันซับครับผม วันนี้ ก็วันนี้ก็ไปตกปลามาก็ไม่ได้เยอะครับผม ได้พอ พอได้ลาบอยู่ครับ ก็จะมีน้องๆครับ สามสี่คนครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ว่า เป็นกำลังใจ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมครับ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับผม กว่าจะได้พันซับ สำหรับคนไหนที่ยังไม่ถึงพันก็สู้ๆต่อไปครับผม ทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับผม มาครับผม มากินด้วยกันครับผม รู้สึกว่าผมจะตาแดงๆแล้วครับผม ตาแดงเพราะอะไรครับ เพราะว่านู่นครับขวดแดงๆครับ ผมล่อไปแล้วขวดหนึ่ง ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ วันที่ยี่สิบเก้าก็รอหมุนครับผม อุบล ปลายทาง ต้นทางก็ปราจีนครับผม สวัสดีด้วยสวัสดีช่องด้วย
อืม สวัสดีค่ะอยู่สวัสดีค่ะพันเด้อ
สวัสดีค่ะ
เกมเกมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผม อาหารหลายอย่างเลยครับ
แม่แม่ ปัง
โอเคครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ครับ วันนี้ก็ฉลองนิดหน่อยครับผม ไปครับผม ไม่กินข้าวครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับผม
ชาติเป็นไง
อร่อย
ไปครับผม เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ